ปะ ใส่เอียงเกาะใส่เอียงเกาะแม่ ไปใส่ใส่ ตามหญิงแม่มานะคะทุกคน นั่นเอาเจ้าบ่ได้ปล่อยบักเดมาติ
ปลูกไว้แล้วมาถิ่นที่แล้ว เป็นเขาว่า
เฮ้ยเป็นอะ โชคมากางเกงไหนพุ่นเด้วัยรุ่นน่ะ
เดี๋ยวผัวฝรั่ง ยี่ตายมึงกลับบ้านเลย โอ้ยเดี๋ยวผัวฝรั่ง
ปาดเข่าเรืองมาแล้วเนาะ เอาให้นี่ก็เหลืองก้อนมูสนะเออหรือว่ามันพัฒนาอย่างลงไป
โยดิ
ฮะ
ให้นี่ก็ให้นี่โยดิ ที่ลมพักโคตร
โอ้ยฝ่าไป มันจะไปแลนออกถนน
เหนียนไปเลย นี่ลูกมันส่งคืนมาแล้ววะ
ปื๊ดคือลมกักเถเนาะ มันพอเกี่ยวเลยบ่แม่นี่
หมด
เฮ้อเข่าล่มคัก ล่มว่าแม่นล่มธรรมดาล่มสวนกัน เฮ้ย ชีวิต มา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  เร็ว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 
ไม่หล่อนเอาใจไว้ใส่นี่
เอาเจ้าสิพามาใส่ใส่คือบ่มีใส่
หาใจสวยดูนี่ เอาไว้ใส่นี่
สิเสียงไปที่อีหยังใส่ซื่อ
โอ้โหลูกกเกี่ยว
เจ้าคือตาดีแถมเดียวคือเดียวบ่เห็น
ว่ามันใส่นี่
ใส่อีหยังบ่มีหรอก
เตรียม จักใส่ติ่มหัน ถึงหลายปานใด
อุ้ยเข่าอ่ะ เข่ามีแต่ต้นบ่มีห่วงอ่ะ <laughs> เหลืองหมด เหลืองหมด
ใส่ปุ๋ยสูตรนี้
<laughs> เอาไอ้ พี่แล้วได้เข่าไหมแล้วว่าปีที่แล้วแล้วได้แปดสิบวันนี้ปีนี้แล้วได้เกือบ สองร้อยพุ่นไหม เข่าแล้วไหม จนว่าเราได้ซื้อไอ้ธงปุ๋ยใหม่ธงปุ๋ยเพิ่ม
บ่ได้ซื้อเลย
โอ้ เข่าอ่ะ ห่วงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ยผู้ใด จะว่ายุใส่ดอกนะ งะงะไปมามา ตามมาเลยตามมาเลย
เอาใส่บ่มีดอกปอบ
เอาแล้วเจ้าสิพามาใส่จังไดเจ้าพาบ่มาอหย่างสนะแม่
เอาใส่ไว้ใส่บุน่ะบัก หามันน่ะ
แล้วถือไปน้ำ
เนี่ยว่าสิพาใส่ให้น่ะใส่เอาอีปู ผมใส่เอาป่าดิใส่เอาอีปู
เอาสวัสดีไหม
สวัสดีจ้า
เด้อ
ว่าสิไปใส่ใส่หาใส่ก็บ่พอจะเข้าไปจิ้มใส่ บ่แม่นเอาป่าเด้พี่น้องเอาอีปู น้ายายตองบ่มีป่ามีแต่อีปู ว่าสิไปอ้อมอยู่นี่ได้อยู่หันจักโตบ่ไปอันนี้ก็เข่าด้วยจ้า
เอามัน
เข่าสูตรนกปากห้างนะนี่เด้อ
กูเห็น
นี่นกปากห้าง ไม่ได้โม้
ไป บ่ได้ใส่หัดใส่ ยางมาจะซื้อ
เดี๋ยวทำไมกัน
ฮะ เจ้าเจ้าเขาไหนหยัง
หัวหัวฝรั่ง
<laughs> ไปยายทองจะไปผัวฝรั่งมาเลี้ยงแกน่ะไป
มาสิค่ะ ไปเอาผัวฝรั่ง ผัวไทยเอาแล้วขายแล้ว เอานี่
แบกปักจกแล้วก็แบกกลับ โมเมนอยู่ในอุ้มนี่เด้อ เอาเอาเอาจบคลิปเถิด
ขอกราบไปเพียงเท่านี้เด้อ
อย่าเพิ่มมาท่านในฮอดอ้าว
ใส่ก็บ่ได้ใส่ค่ะหาบ่เห็นขอสวัสดีขอลาไว้ก่อนเด้อค่ะ
อ้าวบ๊ายบาย <laughs>